อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ต้อม อันนี้เนี่ยก็เป็นที่ตกใจเหมือนกัน เพราะว่ามันมีการไปตั้งบูธที่บอกเป็นบูธสแกนม่านตาแลกกับคริปโต เพราะช่วงนี้เหรียญคริปโตราคามันพุ่งไงคะ อันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม ก็จริงๆแล้วนะครับอ่ะมาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้สถานการณ์ของเศรษฐกิจไทยที่ย่ำแย่มาโดยตลอดนะครับและคนไทยเนี่ยไม่สามารถกินดีอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้เหมือนอย่างที่พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยให้สัญญาไว้แถมในช่วงสองปีที่ผ่านมาสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยย่ำแย่หนักลงไปอีกนะครับกระทั่งล่าสุดของล่าสุดเนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับที่กำลังประชุมอยู่กับธนาคารโลกที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการเผยแพร่เอกสารประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกซึ่งรวมถึงไทยพม่าสปป.ลาวและเขมรเอาเพจมาดูครับนะครับรวมนะครับมีการประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกรวม ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับพบว่าประเทศไทยอยู่ในลำดับท้ายสุดครับน่าดีใจเหลือเกินนะครับประเทศไทยอยู่ในลำดับบ๊วยคือลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศเห็นไหมครับเห็นแล้วน่าเศร้าใจไหมเห็นแล้วควรตั้งคำถามกับอดีตรัฐบาลเพื่อไทยไหมครับว่าบริหารราชการแผ่นดินกันอีท่าไหนประเทศไทยถึงได้แย่จนถึงขนาดนี้ นี่คือภาพกว้างๆแต่ถ้าจะเจาะเข้าไปดูใกล้ๆอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับเจาะไปดูใกล้ๆอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับขีดเส้นขีดเส้นแดงไว้ก็คือไทยแลนด์เห็นไหมครับประเทศไทยนะครับปรากฏว่ายังไงครับนะ projection เห็นไหมครับดูตรง projection เนี่ยสองศูนย์สองสี่ สองห้าสองหกเนี่ยนะครับ projection เนี่ยนะครับ ของปีหน้าของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยยังไงครับ จี ดี พี ประเทศไทยจะขยายตัวได้เพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แพ้พม่าครับ แพ้พม่าเป็นไปได้ยังไงนะครับแพ้พม่าไม่พอแพ้ลาว นะครับแพ้ลาวเอาละนะครับลาวนี่ก็มีรถไฟความเร็วสูงจีนเข้ามาช่วยมาอะไรต่อมีอะไรพวกนี้การค้าขายก็น่าจะคล่องตัวสะดวกขึ้นแต่แพ้เขมรนะครับแต่เขมรนี่อย่าไปคิดนะครับเขมรอย่าไปสนใจครับเพราะว่าเป็นข้อมูลลวงเป็นข้อมูลหลอก นะครับผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อมันจะขยายตัวได้ถึง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยบ่อนการพนันเจ๊งหมดแล้วนะครับ จะเอาปัญญาที่ไหนมาขยายตัวได้ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าเสียใจนะครับแล้วน่าเศร้าใจมากที่สุดก็คือเนี่ยครับเราแพ้พม่าเราแพ้ลาวนะครับแล้วจะยังไงครับสำหรับประเทศไทยเราอยู่บ๊วยสุดของกลุ่มนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยก็เป็นที่รู้ดีอยู่ว่าคนไทยต้องกระเสือกกระสนนะครับต้องกระเสือกกระสนครับตรงไหนที่ได้เงินเอาหมดจะได้มากได้น้อยไม่สนขอให้ได้เงินไว้ก่อนสุดท้ายนี่เลยครับชักแถวต่อคิวเข้าไปให้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าไปสแกนม่านตาทั้งสองข้างเพื่อแลกกับคริปโตนะครับที่มีมูลค่ามันตั้งกันเองนะบอกมีมูลค่าไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะต่อหนึ่งการสแกนหนึ่งคนคำถามที่ตามมาก็คือว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้เหรอ นะครับถ้าเข้ามาทำเรื่องที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติห้ามเอาไว้ใครจะมาทำอะไรได้ใครจะเข้ามาทำอะไรได้ใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้เหรอครับนะคือเช่นเดียวกันคือใครก็ไม่รู้เนี่ยเข้ามาตั้งบูธสแกนม่านตาคนไทยไปทั่วประเทศบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ไปทั่วประเทศแล้วนะแม้จะบอกว่าโอ้ยผมคือบริษัทโน้นทำธุรกิจแบบนี้ ก็มีคำถาม มันสแกนเอาไปทำอะไร นะครับแล้วกับเงินที่ว่ากันนะครับแล้วกับเงินที่มาแจกเนี่ยนะครับเป็นรูปของเหรียญในรูปของเหรียญเนี่ยนะครับใส่ลงมาในกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นพันล้านบาทแล้วถามทำไมเป็นพันล้านบาทก็คือข้อมูลออกมาเขาประเมินกันว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับมีการเข้ามาตั้งบูธสแกนม่านตาคนไทยเป็นเป็นล้านคนละคือล้านคนที่จ่ายคนละพันห้าร้อยบาทเนี่ยครับมันก็พันห้าร้อยล้านไปแล้วอะนะถามว่าคนกลุ่มนี้จะนำข้อมูลของคนไทยไปทำอะไรทำไมหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่สามารถหาวิธีจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่ามาอ้างว่าไม่มีกฎหมายนะครับทำได้อะนะครับถามว่าจะทำไหมอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราจะไปหาความรู้กันกับผู้ที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ก็คือดร.กิติพลโหราพงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปครับ อาจารย์โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับอาจารย์ครับก็กับเรื่องราวของการสแกนม่านตาแลกกับคริปโตนะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ก็กลายเป็นนะครับมีมีอยู่สองกลุ่มสองมุมนะครับในมุมนักวิชาการหรือว่าในมุมของต้องตรงๆก็คือในมุมชนชั้นกลางขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันจะปลอดภัยเหรอมันจะใช่เหรอมันจะโน่นเหรอนี่เหรอมันจะเป็นเพียงแค่การเก็บข้อมูลอย่างเดียวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือความกังวลล่ะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะครับก็มีความรู้สึกว่านะครับผู้คนก็ผู้คนที่เข้าไปสแกนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะ มันจะไปกลัวอะไรกันนักกันหนาในเมื่อทุกวันนี้เนี่ยนะครับบัตรประชาชนของเราเนี่ยนะครับเราใช้ทั่วไปหมดนะครับและข้อมูลก็หลุดอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่เช่นนั้นในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคงไม่ได้ข้อมูลเราไปหรอกอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ครับสรุปแล้วเนี่ยในแง่มุมของของอาจารย์โอเองเนี่ยอาจารย์อาจารย์มองยังไงไอ้เรื่องของการที่ไปสแกนม่านตาไปแลกคริปโตเนี่ยครับอาจารย์ครับมันยังไงแบบไหนครับอาจารย์
ครับจริงๆก็ก็ก็การสแกนม่านตาและคริปโต
อืม
ในมุมผมนะครับก็คือจริงๆอะมันขึ้นกับความสมัครใจแล้วครับ
อืม
ถามว่ากฎหมายเราบังคับไหม อืมก็ไม่ได้บังคับไม่ให้เก็บข้อมูลนะครับแต่แต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงคือข้อมูลของเราเนี่ยมันวิ่งออกไปที่ต่างประเทศไปเก็บอยู่ในในคลังข้อมูลที่ต่างประเทศเลย
อืม อืม อ้าวเดี๋ยว
นะครับ
เซิร์ฟเวอร์นี่ที่เขาที่ที่เขาทำนี้เซิร์ฟเวอร์นี่ไม่อยู่ในเมืองไทยเลยครับอาจารย์
ครับไม่ไม่ไม่ได้อยู่ตั้งอยู่ในเมืองไทยครับก็จะอยู่ต่างประเทศทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือว่านะครับหลายคนก็สงสัยอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่กล้านะจู่ๆแบบจะเอาม่านตาผมไปจะมาขอสแกนม่านตาผมจะไปทำอะไรก็ไม่รู้แลกกับเงินพันหนึ่งพันห้าอะไรมาเนี่ยผมมีผมมีความรู้สึกไม่ใช่อาจารย์มันมันนอกนอกเหนือจากเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับจากม่านตาของเราคล้ายๆกับการเก็บข้อมูลจากบัตรประชาชนเราไปแล้วเนี่ยครับอาจารย์ครับมันมีข้อน่าวิตกกังวลอะไรอีกไหมครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับการสแกนม่านตาเนี่ยครับอาจารย์
ครับ ครับยังไงเดี๋ยวขอเกริ่นเรื่องข้อมูลก่อนครับ
ครับ
คือข้อมูลจากบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นตัวเลขนะครับซึ่งซึ่งตัวเลขตัวนี้มันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเรา
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลตัวนี้เขาเรียกข้อมูลไบโอเมตริกที่เป็นม่านตานะครับมันจะเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับร่างกายเราแล้วนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นกฎหมายเนี่ยเลยจัดประเภทของข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลนะฮะเป็น sensitive data เขาเรียกหรือหรือถ้าภาษาไทยเรียกข้อมูลอ่อนไหว
อืม อืม
นะครับก็ความอ่อนไหวของมันก็เทียบเท่ากับ
อืม
health data เราเลยนะครับก็คือข้อมูลสุขภาพของเรานะครับเราคงไม่อยากให้รู้ว่าตอนนี้เราเป็นโรคอะไรอยู่หรือว่าหรือว่าเราเราเราไปรักษาที่ไหนนะครับข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลประเภทเดียวกันเป็นเรียกเขาเรียกเป็น
อืม อ๋อ
sensitive data นะครับ
อ๋ออ๋อครับอาจารย์มันถ้าโทษโทษครับอาจารย์ถ้าเช่นนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราชีวิตของเราเนี่ยมันต่างจาก
ครับวันนี้
ดี เอ็น เอ ไหมครับอาจารย์ครับมันต่างกันยังไงแบบไหนกับ ดี เอ็น เอ ไอ้ข้อมูลจาก biometric จากจากม่านตาเลยครับอาจารย์
ครับคือจริงๆมันเป็นข้อมูลคนละคือคือเป็นข้อมูลชุดเขาเรียกเป็นชุด biometric เดียวกันแต่แต่มันเป็นคนละประเภทนะครับคือข้อมูล
อืม อืม
ดี เอ็น เอ เนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างที่จะเขาเรียก special ที่สุดเลยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็ไปใช้การทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เช่นไปพิสูจน์ว่าเราเป็นลูกใครพ่อแม่เราเป็นใครสืบสันดานมาจากใครครับจะค่อนข้างจะลึกนะครับส่วนข้อมูลม่านตาเองเนี่ยก็คือจะเป็นน้องๆตัว
อืม อืม อืม
ดี เอ็น เอ ถัดลงมานะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นพวกพวกลายนิ้วมือจะเป็นพวกพวกใบหน้านะครับมันก็เกิดคำถามอีกทำไมทำไมโครงการเนี้ยไอตัวตัวสแกนม่านตาแลกคริปโตทำไมเขาเขาไม่คิดเรื่องการสแกนใบหน้าแลกคริปโตแทนหรือสแกน
อืม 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 อืม
fingerprint แลกคริปโตแทน
ครับอาจารย์
นะครับเพราะว่าครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือตัวต้องขอเกริ่นก่อนว่าตัวใบหน้าเองนะครับก็จะเป็นเป็น
อืม
biometric ประเภทหนึ่งซึ่งเป็น
อืม
biometric ที่ปรากฏอยู่ตามสื่อสาธารณะอยู่แล้วเราไปถ่ายรูปลงโซเชียลถ่ายรูปลง Facebook เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ไปตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็น
อืม
biometric ที่แบบเราโชว์อยู่แล้วเวลาเราไปธนาคารเราสแกนหน้าไปโอนเงินเกิน ห้าหมื่น เราก็สแกนแล้ว
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็น
อืม
biometric อีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะที่จะพบเจอได้ปกตินะครับ
อืมอืมฮึ
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวลายนิ้วมือลายนิ้วมือเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเราไปสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเราปกติคนเราก็มีสิบนิ้วนะครับโดยโดยปกติแล้ว
อืม อืม
ถ้าสมมติหายไปนิ้วนึงแล้วเหลือเก้านิ้วใช้งานนะครับ
ก็ยังใช้งานได้
แต่อันเนี้ยจะเป็นตัวใช่ครับต้องยังใช้งานได้อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ตัวตนเราไม่ไม่ได้หายไปในโลกใบนี้เลยนะครับสมมติเราโดนโดนขโมยนะครับอันนี้กรณีที่แบบร้ายแรงที่สุดนะครับแต่คราวนี้ตัวม่านตาเองเนี่ยนะครับเราจะมีอยู่สองข้าง
อืม อืม
ซึ่งในในในตัวตัวเครื่องสแกนตัวเนี้ย วันที่เขาเอามาโชว์เนี่ยคือเขาเก็บม่านตาเราทั้งสองข้างเลยนะครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิด หลุดหรือหายโอกาสมันก็จะคือโอกาสมันก็จะมีน้อยเพราะว่าผมไปไปไปไล่โฟดูแล้วนะครับแต่เดี๋ยวกลับมานี้ก่อนคือถ้าโอกาสที่จะหลุดหรือหายไปเนี่ยมันหมดเลยนะครับเพราะว่าม่านตาเราไปแก้ไขยากมากเนื่องจากตัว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 ม่านตามันจะมีรูม่านตาใช่ไหมครับตัวม่านตาเองจะเป็นเหมือนทิชชู่จะเป็นรายละเอียด
อืม อืม
นะครับของตัวดวงตาเรานะครับที่เวลาเราเราเห็นในหนังแล้วเราเห็นว่าถ่ายมาเป็นสีฟ้าฟ้าสีน้ำตาลนั่นแหละครับลายที่อยู่บนนั้นแหละครับจะแก้ไขยากมาก
อืม อืม ครับอาจารย์ทีนี้ไอ้ม่านตาเนี่ยเขาสแกนไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรครับอาจารย์แล้วเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบในเชิงลบต่อผู้ที่ให้สแกนไปไหมครับอาจารย์
ครับ คือที่โครงการนี้นะครับเขาเขาบอกมาคือเขาบอกเขาเขาต้องการวัตถุประสงค์เขาคือต้องการ proof of human นะครับแต่ผมก็ไปลองดูในคือผมก็ไปไล่ไล่ไล่โค้ดแล้วก็ลองไปดูในตัวระบบเองจริงๆอ่ะมันเกินคำว่า
อืม
proof of human ไปแล้วเป็น proof of uniqueness หลักฐานเลยคือ เขามีการควบคุมตัวตนในระบบของเขานะครับ
อืม
โดยการทำ deduplicate deduplicate หมายความว่าถ้าสมมตินายกเข้ามาในระบบแล้วได้เหรียญคริปโตไปแล้วนายกจะมาสแกนอีกแล้วบอกเป็นเป็นนายขอเนี่ยเพื่อจะเอาเหรียญคริปโตอีกรอบนึงเนี่ย
อืม
เขาบอกทำไม่ได้อันนี้แหละครับมีการควบคุมตัวตนแล้วแปลว่าเขา
อืม
proof ไปจาก uniqueness ของคนแล้วนะครับคือเกินคำว่า
อืม
proof of human ไปแล้วนะครับระบบไปทัชตัวนี้แล้วครับ
อืม อืม ครับอาจารย์สรุปแล้วก็คือว่ายังไม่รู้จริงๆนะว่านะครับเขามาซื้อต้องต้องขออนุญาตใช้คำว่าซื้อเขามาซื้อม่านตาเราไปเขาจะไปทำอะไรนะอาจารย์นึกไม่ออกจริงเลยครับอาจารย์ครับ
อาจจะต้องถามถาม <laughs> ถามตัวระดับ ซี อี โอ เลยครับว่าจริงๆจุดประสงค์เขาลึกๆเขาต้องการอะไรหรือ
ใช่ไหม
อีกสักห้าปีสิบปีผมว่าคงจะมีเปิดเผยออกมาแล้วครับเห็นลักษณะนี้ครับ
อืม นะครับอาจารย์อ่ะอันนี้ประเด็นหนึ่งที่นี่ประเด็นหนึ่งเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่เขามาสแกนเนี่ยคือใครก็ไม่รู้นะอาจารย์ชาวบ้านนะแล้วผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์ครับอันนี้เขาจะไปทำอะไรในเมื่ออย่างสมมติว่าอย่างผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเอ่อตรงๆเลยก็คือว่านะครับเอ่อระยะเวลาที่จะอยู่บนโลกใบนี้ก็มีอีกไม่มากละนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็จะต้องออกเดินทางไกลไปนะครับก็คือเสียชีวิตไปอ่ะนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ข้อมูลจากม่านตาที่มันมีอยู่เนี่ยครับอาจารย์ครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งทำไมเขาไม่เขาไม่เน้นชนชั้นกลางหรือแบบอย่างอาจารย์นะครับหรืออย่างคุณผู้ชมเรื่องผมเลยประมาณนี้ทำไมเขาไม่เน้นกลุ่มนี้ครับอาจารย์ครับหรือหรือหรือยังไงฮะ
ครับก็ เนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหากันอยู่ที่เห็นว่าแบบ ก็คือคนที่ตอนนี้ปกติที่ใช้งานกันอยู่ตอนนี้ก็จริงๆไม่ได้ใช้งานหรอกที่เข้าไปที่เข้าไปสแกนเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะคนเปราะบางซะมากกว่ากลุ่มคนเปราะบางนะครับแต่ก็จะมี
เอาเป็นกลุ่มเอาโอ้โห
แต่ก็จะมีคนบางส่วนนะครับที่ที่เป็นอย่างอย่างเจนเจน Y เจนอะไรที่แบบว่าอยากจะใช้งานระบบไปซื้อที่ที่เขาบอกนะครับ
โอ้อาจารย์ อืมอืม
แอปพลิเคชันของเขาคือไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตไปจัดงานวิ่งอะไรเงี้ยว่าจะเป็นคนจริงๆเข้าไปไหม ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ก็โดยส่วนใหญ่ เท่าที่ได้ข้อมูลมาก็เป็นล้านคนเลยนะครับที่เข้าไปสแกนเข้าไปในระบบเนี้ยนะครับแล้วก็อยู่เป็นเป็นคนเปราะบางซะเยอะกลุ่มคนเปราะบางครับ
โอ้อาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์พูดถึงเรื่องของกลุ่มคนเปราะบางนี่ผมว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะครับณเวลานี้ก็คือว่าสรุปก็คือว่ากฎหมายนะครับเอาผิดไม่ได้เพราะมันไม่เป็นความผิดก็คือมาแค่เก็บเก็บข้อมูลเฉยๆนั่นก็คือว่ากลุ่มเปราะบางก็คือว่าเข้าไปสแกนแล้วนะครับพันห้าพันสองพันหนึ่งอะไรต่ออะไรพวกนี้ได้ตังค์ไปเนี่ยพวกนี้ก็เอาหมดสิครับอาจารย์ครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นข้อมูลคนไทยเนี่ยตกไปอยู่ในยังไงครับ
ใช่ครับคือ คือจริงๆ ครับจริงๆแล้วไอ้ตัวตัวภาพพูดถึงกฎหมายกฎหมายบ้านเราก็คือไม่ได้ห้ามไม่ให้เก็บแต่ถ้าจะเก็บต้องขอ
อืม
consent อย่างชัดแจ้งคือแยกออกมาเลยนะครับจาก consent ปกติเช่นบอกว่าเราบอกว่า
อืม
เราเอาเราเหมือนเหมือนแยกออกมาอีกหน้าหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลังจะเก็บ biometric ของคุณเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไปเก็บที่ไหน นะครับ
อืม
เชื่อไหมครับผมเข้าไปดูใน flow เนี่ย เขาเอาไปเก็บที่ต่างประเทศซึ่งเขาก็ไม่ได้เก็บเองด้วยนะครับเขาไปแยกกระจายเก็บอีกสามประเทศ อีกสามประเทศด้วยเหมือนอารมณ์แบบฝากเก็บด้วยนะครับแต่ก็คืออันนั้นเป็น
อืม
by design เขานะครับซึ่งก็ถามว่ามีความปลอดภัยไหมมันก็มีความปลอดภัยแต่ถ้า
อืม
เขารวมกันมาได้สองในสามเนี่ยเขาสามารถกู้คืนได้เหมือนกันคือเขาแยกเก็บเป็น fragment นะครับไอ้ตรงนี้อาจจะลึกลงไปแล้ว
อืมครับครับ อืมลึกลึกนะครับอาจารย์ทีนี้
นะครับ ก็ ครับ
ต้องกลับมาเลยครับอาจารย์ต้องกลับมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วบ้านเราก็มีการยกร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาแล้วแล้วก็ถ้าเช่นนั้นเนี่ยก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับอาจารย์จะต้องกล่าวโทษของผู้ที่ยกร่างกฎหมายนี่แล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในวงนั้นด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
จริงๆก็ก็มีมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมก็จริงๆเรา
อืม
เราในประเทศเราเองเนี่ยมีทั้ง พี ดี พี เอ ในการในการในการเขาเรียกคุ้มครอง
กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลพี
บุคคล เป็นใช่ครับประชาชนคนไทยเราอยู่แล้วนะครับแต่อันจริงๆมันก็เป็นเคสพิเศษจริงๆแล้วก็จะมีเรื่องของตัวมาตรฐานของทาง
ดี พีเอครับอาจารย์อืม อืม
เอส ดี เอ เองที่ออกมาในการที่
อืม
ที่ที่ที่จะให้มาตรฐานนะครับ
อืม
ของของเรื่อง iris recognition เองเหมือนกันตัวตัวสแกนม่านตาเองเหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมว่าสมัยเมื่อที่ออกมาเนี่ย
อืม อืม
เคสเนี้ยมันจะยังไม่เกิดแปลว่าข้อมูลที่เราอย่างเช่นเราไปธนาคารหรือว่าเราไปไปเข้าตึกเข้าอาคารเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างมันอยู่บนประเทศไทยนะครับแต่อันนี้เป็นเคสพิเศษจริงๆที่ข้อมูลวิ่งออกต่างประเทศเลยนะครับ
อืม โอ้ครับครับอาจารย์ถ้าเช่นนั้นเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งประเด็นเลยก็แล้วกันทุกวันนี้นะครับอาจารย์บอกว่ากรมการกงสุลเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวของประเทศไทยที่มีการสแกนม่านตาใช่ไหมครับอาจารย์ครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากรมการกงสุลเนี่ยนะครับเขาจะเก็บข้อมูลของเราไว้อย่างดีที่สุดจากการสแกนม่านตาแล้วก็จะไม่ถูกนะครับข้อมูลของเราเนี่ยมันจะไม่รั่วไหลออกไปอะไรประมาณนี้อาจารย์
ครับ ครับจริงๆผมก็เห็นเนี่ยตรงคือคือการสแกนตัว biometric ในประเทศไทยที่ ที่แบบเข้มข้นที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่กรมการกงสุลเวลาเราไปทำพาสปอร์ตมีเก็บทั้งม่านตาสองข้าง
อืม อืม
นิ้วสิบนิ้วสิบนิ้วเลยนะครับแล้วก็ใบหน้าเรานะครับ
อืมอืม
ซึ่งถามว่าปลอดภัยขนาดไหนก็ต้องเชื่อใจหน่วยงานรัฐแหละครับว่า
เชื่อใจโอเค
ว่าต้องมีความมั่นคงปลอดภัยที่สูงที่สุดนะครับ
โอเค โอเคเชื่อใจ อ่ะครับสุดท้ายสรุปแล้วก็คือว่าการสแกนม่านตาไปแลกเหรียญเพื่อแลกเหรียญคริปโตนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ข้อดีข้อด้อยจะต้องระวังยังไงเสียเหรียญมีสองด้านนะครับอาจารย์ครับยังไงดีครับ
ครับเหรียญสองด้านดาบสองคมจริงๆครับ ในลักษณะนี้จริงๆก็ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องบอกก่อนเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ เขาเรียกอะไรนะเป็นเรื่องวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับคงห้ามกันไม่ได้เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคนไหนมีมีข้อกังวลจริงๆเพราะว่า
อืม อืม
Data เราเนี่ยมันไปฝากอยู่ที่ต่างประเทศจริงๆ
อืม
นะครับอันนี้อาจจะต้องต้องพิจารณาดีๆนะครับแล้วเขาเก็บมาตราเรา
อย่าเข้าไปยุ่ง
ก็ก
อืม็
ก็ต้องพิจารณาดีๆเลยแหละครับผมไม่กล้าไม่กล้าที่จะบอกว่าจะต้องทำหรือไม่ทำแต่ให้พิจารณาดีๆเพราะว่าเขาเก็บม่านตาเราสองสองข้างไปทั้งหมดเลย
อืม อืมนะครับได้ครับอาจารย์ถ้าเช่นนั้นยังไงมีโอกาสก็ได้พูดคุยวันนี้ขอบคุณครับดรโอขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ในลักษณะนี้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะนะครับดรกิตติพลโหราพงศ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเรื่องนี้ก็อาจารย์อาจารย์โอดรโอนะอาจารย์กิติพลอาจารย์กิติพลเนี่ยนะครับก็พูดในภาษาของนักวิชาการนะครับไม่เป็นไรก็คือทำความเข้าใจกันว่าคือเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือประมาณสักมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วเอ่อเท่าที่ไล่ดูข้อมูลนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นด้วยสายตาตัวเองเนี่ยนะครับการสแกนม่านตาแลกกับคริปโตที่ตีมูลค่าเป็นเงินประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเริ่มต้นขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในย่านคลองเตยกรุงเทพมหานครเนี่ยครับจากนั้นก็กระจายยังพื้นที่อื่นของทั่วเอ่อกระจายยังพื้นที่อื่นทั่วประเทศ ห้างดังของรังสิตเนี่ยอันนี้เห็นกับตาครับเคยมีการเข้าไปตั้งบูธสแกนม่านตากันถึงในห้างแน่นอนนะครับกลุ่มคนที่เข้าแถวต่อคิวที่เคยเห็นมาในห้างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับส่วนนอกห้างก็จะเป็นกลุ่มคนเปราะบางนะครับกลุ่มคนเปราะบางก็ส่วนใหญ่ไม่เดินห้างอยู่แล้วนะครับเอ่อกลุ่มคนเปราะบางที่ไม่ได้รู้สึกว่าข้อมูลของพวกเขาเนี่ยมันสลักสำคัญมากมายนะครับสลักสำคัญถึงขั้นจะต้องหวงแหนน่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้หรือใครที่ต้องการนะครับถ้านำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยทุกคนก็พร้อมจะแลกอันนี้จริงไหมครับนี่ผมพูดจริงไหมถ้าผมพูดไม่จริงตรงไหนเอาปากกามาวงแต่ถ้าผมพูดจริงรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ไหมนะครับแล้วต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนหรือไม่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดต่างๆของอำเภอของพื้นที่ต่างๆไม่สามารถที่ทำอะไรคนกลุ่มนี้ได้เราจะปล่อยนะครับให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับน้องป๊อปปี้ครับ
อืมต้องรีบเข้ามาจัดการนะคะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ